วัสดีค่ะ มาพบกับช่อง รอยยิ้มแห่งความสุขอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องสมัยก็จะมารีวิว ณัฐณิชาฟาร์มนะคะ มีวัวหลายตัวมากเลยค่ะ เป็นฟาร์มของน้องสมัยกับพี่อายเองนะคะ
แนะนำวัวหน่อยครับ
อยากให้ ตัวนี้นะคะชื่อว่า น้องต้นตาลค่ะ
น้องต้นตาล น้องต้นตาลเป็นยังไงบ้างเป็นสาวหรือหรือมีท้อง
น้องต้นตาลเป็นสาวค่ะ
อ๋อเป็นสาวน้องต้นตาลอ่ะดูสิ ถัดไปอีกสิ อันนี้คือ
อันนี้น้องถุงเงินนะคะถุงเงิน อันนี้วัวของพี่อายสุดสวยเองค่ะ
น้องถุงเงินท้องหรือยัง
ว้าว น้องจะกินไม้ไม่ได้นะน้อง
ไหน
น้องถุงเงินท้องแล้วนะคะ เอาไปผสมพันธุ์ค่ะ
อ่าอ่า
น้องกินไม้ไม่ได้นะ อันนี้น้องชื่ออะไรนะ อันนี้น้อง
น้องใบเงิน
อันนี้น้องใบเงินนะคะ น้องใบเงินทำไมตัวใหญ่จัง
น้องใบเงินตัวใหญ่สถานะท้องหกเดือน
เก่งมากเก่งมาก โอ้ กินไม่ได้นะคะ
ท้องเคเอฟ สามหนึ่ง
กินไม่ได้นะคะ เดี๋ยวป้อนค่ะเดี๋ยวป้อนค่ะ
นี่คือน้องใบเงิน
เดี๋ยวป้อนค่ะอะค่ะ ป้อนค่ะ ป้อนค่ะ ป้อนค่ะกลัวอีกนะคะ
อ่าไปไปดูต่อไปดูต่อไป
อันนี้น้องกำไรสุดดื้อเองนะคะ เวลากินมันชาวบ้านค่ะ
อืม น้องกำไรน้องกำไรเป็นเลือดร้อยไหม
เรียบร้อยค่ะ เป็นน้องตัวเล็กๆปุ้ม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 
เลือดร้อย
อืมพยักหัว บอกสิเลือดร้อยไหมพยักหัว พยักหัว เออ เก่งมากเลย พยักหัว น้องต่อไป ต่อไป เป็นน้องตัวเก่าที่สุดในโลกเลยนะคะ อันนี้อยู่สามตัวเลย ครบแก๊งเลยนะคะ ก็อันนี้จะเป็น
ตัวแม่
น้องนางฟ้าสุดสวยนี่เองนะคะ
อ่าตัวพี่ตัวพี่นู่น
อันนี้ น้องนางฟ้าสุดสวยนะคะ อันนี้น้องตัวพี่นะคะชื่อว่าน้องดาค่ะ น้องดามานี่ น้องดา รักน้องดามากเลยนะคะ
ตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้ชื่อว่าน้อง เพิ่มทรัพย์นะคะ น้องเพิ่มทรัพย์ค่ะ เป็นลูกของน้องนางฟ้านะคะสองตัวนี้ค่ะ น้องเพิ่มทรัพย์น่ายักษ์จริง
ไปดูตัวต่อไป
อันนี้น้อง ข้าวสารนะคะ เป็นเลือดร้อยค่ะ ข้าวสารเลือดร้อย
ท้องไหม
ของมัน
น้องข้าวสารท้องหกเดือนแล้ว
หกเดือน วัวมัน มันท้องเหมือนคนไหมอ่ะ ท้อง เดือนไหมอ่ะ
วัวก็ท้องเก้าเดือน เอาเอา เอาโอเค
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องสมายด้วยนะคะ อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ
ฝากฟาร์มฟาร์มด้วยสิ
บ๊ายบายค่ะ ฝากฟาร์มณัฐณิชาฟาร์มหน่อยนะคะ มาเที่ยวชมได้นะคะ ที่ไหนอ่ะ ที่
บ้านหนองแหน
บ้านหนองไหนนะคะ
ตำบลนาโพ
ดูน้องทีดาอยากให้เกาให้ค่ะ โสดโสดโสดแม่คอยพูดตัวคนในไลน์อีพ่อคนกะแห้งให้พูดว่าโสดตัวคนในเฟซหนูปวดหัวคนขี่ตัวทั้งไลน์ทั้งเฟซมันน่าสมเพชบ่หัวหนูเป็นลูกผู้ใด